นี่ก็เจอเห็ดระโงกแล้วครับเมืองเด้อเห็ดระโงกครับนี่ โอ้เห็ดระโงกเทาครับนี่ อ๋อเป็นดอกใหญ่แล้ว นี่เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ มื้อนี้ผมพามาหาเห็ดนะครับมื้อนี้ บ้านผมก็เห็ดอ้อกันแล้ว เห็นเขาโพสต์ในเฟซนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง หน้าเห็ดพอดีครับ ขึ้นมาหาเห็ดครับมื้อนี้ จักละได้ไม่ได้ครับ ตามมาเบิ่งกันได้ครับ จำบ่ค่อยได้แล้วป่าเห็ดตรงไหนจำบ่ค่อยได้เลยตอนนี้ โอ้ลันผู้เมยครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ฝนตกดีนะครับ ตก ทุกวันเลยช่วงนี้ เห็ดระโงกก็ออกครับช่วงนี้ เห็นก็ไปหาได้หลายครับ ที่จริงบ้านผมก็มีหลายป่าครับป่าเห็ดนะฮะ มีภูเขาหลายลูกฮะ แต่ผมบ่กล้าไปทางอื่นครับ งานหลงครับ ไม่เคยขึ้นบางที่ฮะ อ๋อบ่เนาะ ปีกายนี่เอาแถวนี้แหละครับ นี่ตอนนี้ผมก็เจอเห็ดแล้วด้วยครับเพื่อนๆ พี่น้องผมเห็นแล้วตรงนี้น่าจะเป็นเห็ดไข่แล้วครับนี่ เห็ดไข่นี่ อุ้ย เห็นบ่ครับเห็ดไข่นี่ เดี๋ยวหยิบเอาก่อนครับ แม่นเห็ดไข่อยู่บ่ครับนี่ อืม น่าจะแม่นอยู่เนาะครับ เห็ดไข่เนี่ย พวกปีกายนี่ผมเคยเอาอยู่เพิ่งออกแล้วนี่ เบิ่งนะครับดอกแรกได้แล้วนี่ อู้ยมีน้องมันผม ปุ๊บได้ไปแล้วดอกหนึ่งครับ เห็ดไข่ จะสะเบิ่งฮะ หักไม้เคลียร์เบิ่งก่อน น่าจะออกแถวนี้แหละครับ มันเคยออก ดอกที่สองจะเฮ็ดเฮ็ดหยังครับพี่น้องโอ้ยนี่ฮะ บอกกินแล้วครับบอกเคยกินเห็ดนี่ เห็ดแป้งเขาเขาเรียกว่าเห็ดน้ำแป้งครับ แต่ผมบอกกล้ากินครับเห็ดเนี่ย เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆครับ หน้าผมไปอยู่ข้างหลังคุณนะครับ พอเห็นหน้าเจ้าของมาขึ้นมานี่ฮะ อืมแต่เห็ดน่าจะออกหลายอยู่นะฮะ เดี๋ยวเอาไม้ก่อน เห็ดน่าจะเอาแถวนี้แหละครับเห็ด ต้องใส่ตาดีๆจักน้อยครับหาเห็ดต้องใจเย็นๆครับ ใบไม้มันบังอยู่ จะซักหาลองเบิ่ง นี่แต้มที่สองแล้วพี่น้องครับ เห็ดไข่เหมือนเดิมครับ มันหักออกครับดอกน้อยหน่อย นี่ครับแต้มสองเนี่ย ดอกอย่างน้อยๆอยู่ครับ นี่เด้อครับเห็ดไข่แล้วนี่ แต้มที่สองคนที่สองสองดอกครับเนี่ย ไปเดี๋ยวเลาะหาไปอีกก่อน ต่อไปผึ้งหาวก็เริ่มออกเยอะครับ ใช่ก็มีคนมาหาก่อนหน้านี้แล้ว อยู่ในสองแต้มเองครับตอนนี้ คือหกแท้ตัวนี้ โอ้บรรยากาศครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับตอนนี้ โอ้สุดยอดครับพี่น้อง ย่างไปย่างมาเห็นน้ำตกเลยครับเห็นลำธารเลย โอ้ย เพิ่งเคยเห็นเลยครับนี่ โอ้สุดยอดครับ น้ำใสครับ แถวนี้มีเคยมาจากเธอเลยครับแถวนี้ โอ้แปลกดีครับ เพิ่งเห็นว่ามีน้ำแถวนี้ โอ้ เสียงน้ำครับพี่น้อง ยังมาหาเห็ดเห็นน้ำเสยบัดนี้ เห็ดเพิ่นอ้อเห็ดหลายเด้ เห็ดผีเบื่อเนี่ย อ๋อสุดยอดครับ บรรยากาศจ้า อุ้ย เราก็เห็นเท่าแรกครับนี่ ครั้งแรกในชีวิต ที่มาเห็นภูเขากวางมีน้ำครับ น้ำมันไหลลงทางนี้ครับ สะพอทางหน้าผมมีได้น้ำจะเกินนี่ เบิ่งเด้อครับน้ำเนี่ย มีภูเขาขวางครับ ครับพี่น้องครับตรงนี้ผมก็ มีเคยมาจากเธอครับ เพิ่งเห็นบรรยากาศครับ ก้อนหินมหัศจรรย์มากเลยครับตรงนี้ เบิ่งเด้อครับ ธรรมชาติสุดๆเลยครับตรงนี้ มีแต่ป่าหินทั้งหมดครับแต่นี้ คล้ายๆภูผาเทิบเลยครับ นี่ก็เจอเห็ดระโงกแล้วครับเมืองเด้อเห็ดระโงกครับนี่ โอ้เห็ดระโงกเทาครับนี่ อ๋อเป็นดอกใหญ่แล้ว นี่เลยครับ หาหมู่มันดู นี่หมู่ ยังเลาะห้วยไปครับนี่ เอาได้ซ้ำนี้แล้วครับมันนี้ โอ้ย เขาเอาก้อนครับเห็นแต่ห้อยคนเอา เห็ดเปิดอ้อขาวๆครับพี่น้อง เพิ่งเด้อนี่นี่ เห็ดเปิดอ้อเนี่ย ไข่เห็ดระโงกบ่ครับ นี่ไง ไข่เห็ดระโงกครับ โอ้มันเอาว่าไข่ครับเนี่ย โอ้ เห็ดอะไรเนาะเดี๋ยวนี้ โอ้เห็ดหลายอยู่ครับเดี๋ยวนี้ โอ้เมื่อยครับมันนี้ หาหมู่มันก่อน รอหามันก่อนครับเธอนี้ จะได้หมู่มันได้เพื่อนมันครับ คงเบอร์ครับมัน โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวขอจบคลิปแค่นี้แล้วกันเด้อครับ สวัสดีครับ